ผลกรรมจากการพูดใส่ร้ายคนอื่น การนินทา ในโลกนี้ ไม่มีอาวุธชนิดใด ที่คมเท่ากับลิ้นของมนุษย์ คำพูดดูเหมือนจะเบา แต่สามารถฆ่าคนได้โดยไม่ต้องแตะเนื้อต้องตัว ใครหลายคนชีวิตพัง ครอบครัวแตก เพียงเพราะใครบางคน พูดเรื่องที่ไม่จริง การใส่ร้าย ไม่ได้จบลงที่คำพูด แต่มันเริ่มต้นเป็นผลกรรมที่สั่งสมในใจผู้พูด วันหนึ่ง เมื่อผลแห่งกรรมนั้นเบ่งบาน ผู้พูดเองจะถูกโลกตัดสินในแบบเดียวกัน คนที่ชอบนินทา มักมีความว่างในใจ จิตที่ขาดความสงบย่อมแสวงหาเรื่องคนอื่นมาเติมเต็ม เพราะชีวิตตัวเองไม่มีความหมาย จึงเลือกทำลายชีวิตของคนอื่น เพื่อรู้สึกว่าตัวเองยังมีพลัง แต่นั่นคือพลังที่ต่ำ พลังที่ส่งผลตรงสู่นรกในใจ และในที่สุดก็กลายเป็นชีวิตที่เงียบเหงา ไร้คนรัก ไร้คนไว้ใจ ไร้คนอยากเข้าใกล้ ในธรรมะเรียกว่าวจีทุจริต หนึ่งในกรรมหนักที่นำชีวิตตกต่ำลงทุกภพทุกชาติ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้กล่าววาจาใส่ร้ายคนดีจากเสื่อมสิ้นบุญบารมีและหมดทางขึ้นสวรรค์ คนที่ปากเสียไม่ใช่แค่คนพูดไม่เพราะ แต่คือผู้ที่ทำลายโลกด้วยลมหายใจของตัวเอง ในทุกครั้งที่พูดถึงใครในแง่ร้าย ให้ถามใจตัวเองว่า ถ้ามีคนพูดแบบนี้ถึงเรา เราจะรู้สึกอย่างไร ถ้าไม่อยากให้ใครทำกับเราแบบนั้น ก็อย่าทำกับใครก่อน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องมารยาท แต่นี่คือกฎแห่งกรรมที่ไม่มีข้อยกเว้น คนที่มีปากไว้พูดร้าย ไม่มีวันที่จะได้ยินคำชื่นชมที่บริสุทธิ์จากใคร เขาอาจมีคนหัวเราะด้วย แต่ไม่มีใครรักจริง เขาอาจมีเพื่อนมากในวงนินทา แต่ไม่มีใครไว้ใจเมื่อเขาหันหลัง ชีวิตแบบนั้นคือความว่างเปล่าที่หลอกตัวเอง เพราะเมื่อพูดถึงแต่เรื่องของคนอื่น ชีวิตตัวเองก็ไม่เหลืออะไรให้พูดถึงเลย จิตที่เต็มไปด้วยคำพูดร้าย เปรียบเหมือนแหล่งน้ำที่ปนเปื้อน ต่อให้ภายนอกดูสะอาด แต่เมื่อใครได้ลิ้มรสย่อมรู้ทันทีว่าพิษมันซึมอยู่ข้างใน คำพูดสะท้อนจิตใจ และจิตใจสะท้อนวาสนา หากคำพูดของเราต่ำ วาสนาก็ย่อมต่ำตาม คุณจะไม่มีทางเห็นคนที่มีบุญสูง เอ่ยคำใส่ร้ายใคร คุณจะไม่เคยเห็นคนที่สง่างาม มัวหมกมุ่นกับการด่าว่าผู้อื่น เพราะผู้ที่มีธรรมในใจ เขารู้ว่าวาจาเปรียบได้กับมงคลของชีวิต คำพูดที่เปล่งออกจากจิตเมตตา เปรียบได้กับแสงตะวันในยามเช้า ให้พลัง ให้แสงสว่าง ให้ความอุ่นใจ แต่คำพูดที่ออกจากใจคับแคบ คือหมอกควันที่บดบังแม้แต่แสงของตัวเอง ไม่มีใครสบายใจ เมื่ออยู่ใกล้คนที่พูดลบ คนที่พูดร้ายจนเคยชิน จิตจะค่อยๆมืดลง จากความรู้สึกผิด จะกลายเป็นความเคยชิน จากความเคยชินจะกลายเป็นความเย็นชา และจากความเย็นชาจะกลายเป็นความเสื่อมถาวร ไม่มีใครร่วงหล่นจากฟ้าทันที ทุกคนตกต่ำทีละน้อยจากพฤติกรรมเล็กๆที่ไม่รู้จักหยุด และสำหรับหลายคน จุดเริ่มของความตกต่ำคือคำพูดเพียงไม่กี่คำ คำพูดคือสิ่งที่เราฝึกได้ แต่หากไม่ฝึกมันก็จะกลายเป็นอาวุธทำร้ายตัวเอง และสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดไม่ใช่คำพูดที่ทำร้ายคนอื่น แต่คือคำพูดที่ทำลายศักดิ์ศรีของตัวเราเอง โดยไม่รู้ตัว คุณอาจคิดว่า ก็แค่พูด คุณอาจรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา กรรมไม่มีคำว่าธรรมดา ทุกพยางค์ที่กล่าวถึงผู้อื่นในทางไม่ดี ล้วนสร้างรอยร้าวบนเส้นทางบุญของตัวเอง หยุดพูดร้าย คุณจะเห็นปาฏิหาริย์ หยุดใส่ร้าย คุณจะเริ่มรู้จักความสงบในใจ หยุดนินทา คุณจะสัมผัสอิสรภาพทางจิต ที่แท้จริง เพราะการนินทาคือการเอาวิญญาณของตนไปแลกกับความสะใจชั่วคราว และความสะใจเพียงชั่วครู่อาจแลกกับความทุกข์อันยาวนานที่คุณต้องชดใช้จนลมหายใจสุดท้าย เมื่อจิตของใครคนหนึ่งเริ่มเคยชินกับการพูดถึงแต่เรื่องของคนอื่น เขาจะลืมไปว่าชีวิตของตัวเองกำลังถูกปล่อยให้รกร้าง ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะมัวแต่จ้องมองความผิดของผู้อื่น ทุกพลังที่เราใช้ไปกับการพูดร้าย คือพลังที่เราไม่ได้นำมาใช้กับการพัฒนาตัวเอง เราหว่านคำพูดร้าย เราก็เก็บเกี่ยวความสัมพันธ์ที่ร้าว เราหว่านคำเสียดแทง เราก็เก็บเกี่ยวความโดดเดี่ยว เราหว่านคำโกหก เราก็เก็บเกี่ยวความไม่ไว้ใจ ในที่สุด ผู้ที่พูดใส่ร้ายก็จะจมอยู่ในโลกของตนเอง โลกที่เต็มไปด้วยเสียงสะท้อนจากกรรมที่ตัวเองก่อไว้ เสียงที่เคยเปล่งออกไปทำร้ายผู้อื่น มันจะกลายเป็นเสียงที่สะท้อนกลับมาทำร้ายตนเองทุกวันทุกคืน บางคนอาจสงสัยว่า ก็แค่พูดจะเป็นอะไรนักหนา แต่ในพระสูตรพระพุทธองค์ได้เตือนชัดเจนว่า ความพินาศแห่งชีวิต เกิดจากวาจาที่ไม่ระวัง คนที่พูดร้ายย่อมอยู่ในภพที่ร้าย คนที่พูดสร้างความแตกแยกย่อมพบแต่ความแตกสลาย คนที่พูดไม่จริง ย่อมเจอแต่ความไม่มั่นคงในทุกทางที่ไป และที่เจ็บปวดยิ่งกว่า คือแม้แต่กายของเขาก็ไม่สามารถหลีกหนีผลของกรรมได้ ในหลายภพชาติ ผู้ที่ชอบนินทามักเกิดมามีปากผิดรูป พูดไม่ชัดลิ้นไก่สั้นเป็นใบ้ หรือไม่มีใครเชื่อถือคำพูดเลย เพราะเสียงในอดีต ได้เปลี่ยนแปลงภพภูมิแห่งคำพูดของเขาไปแล้ว ใครที่รู้สึกว่าทำไมพูดอะไรคนไม่เชื่อเลย ทำไมพูดดีแค่ไหน ก็ไม่มีใครเห็นใจ ทำไมพูดจริงแต่คนเข้าใจผิด คำตอบอาจอยู่ที่ เมื่ออดีตเราเคยพูดแบบไหนกับผู้อื่น เพราะทุกคำพูดสร้างรอยพิมพ์ในจิต และจิตนำพาชีวิตให้ไปสู่สิ่งที่เราเคยพูดไว้ หากวันนี้คุณพูดถึงแต่สิ่งดี วันหน้าเสียงของคุณจะกลายเป็นแสงสว่างให้กับใครหลายคน แต่หากวันนี้คุณยังคงใส่ร้ายใส่สี เสียงของคุณจะกลายเป็นเงาดำ ที่ไล่ล่าคุณไปทุกหนแห่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า วาจาที่กล่าวด้วยเมตตาแม้ไม่หวานหู แต่ย่อมเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ คำพูดที่มีธรรมะอยู่ในนั้น แม้จะไม่เพราะ แต่ก็สะเทือนใจผู้ฟัง แต่คำพูดที่เต็มไปด้วยยาพิษ ต่อให้พูดด้วยน้ำเสียงไพเราะ สุดท้ายก็ยังเป็นอสรพิษ ที่เลื้อยเข้าไปกัดใจคน หยุดเป็นคนที่ใช้เสียงเพื่อเรียกร้องความสนใจ หยุดเป็นคนที่ใช้คำพูดเพื่อผลักคนอื่นตกเหว และหยุดเป็นคนที่สร้างพลังลบด้วยลมหายใจของตัวเอง ในหนึ่งชีวิต คนเราอาจพูดนับล้านคำ แต่หากเพียงหนึ่งคำนั้น ทำให้ใครต้องเสียน้ำตา เราก็อาจต้องเสียน้ำตากลับอีกหลายครั้งในชีวิตเช่นกัน คำพูดคือหินที่เราขว้างลงน้ำระลอกคลื่นของมัน จะเดินทางไกลกว่าที่เราคิด และวันหนึ่ง มันจะย้อนกลับมาถึงฝั่งที่เราเคยยืน หากคุณเคยพูดถึงใครอย่างไม่ยุติธรรม จงขอขมาต่อใจเขา ต่อให้เขาไม่รู้ แต่จิตของเขาจะสัมผัสได้ การสำนึกผิดไม่จำเป็นต้องรอให้ถูกลงโทษ แต่ควรเกิดขึ้น เมื่อเรารู้ว่าเราเคยทำให้ใครเจ็บ ถ้าคุณไม่อยากถูกใครใส่ร้าย คุณต้องเป็นคนแรกที่เลิกใส่ร้ายใคร ถ้าคุณไม่อยากถูกนินทา คุณต้องเป็นคนแรกที่หยุดนินทาคนอื่น การเปลี่ยนแปลงชีวิต ไม่ต้องเริ่มจากการเป็นคนเก่ง แต่เริ่มจาก การเป็นคนปากดี คือพูดดี พูดสร้าง พูดด้วยเมตตา เราพูดแบบไหน เราก็จะได้รับสิ่งแบบนั้นกลับคืน BI อยากให้คนฟังเรา เราต้องเป็นคนที่ฟังคนอื่นก่อน อยากให้คนชื่นชมเรา เราต้องหยุดพูดให้คนอื่นดูแย่ ชีวิตที่ดี เริ่มจากปากที่เบา ชีวิตที่รุ่ง เริ่มจากคำพูดที่มีธรรม ไม่มีใครได้ดี ด้วยการเหยียบหัวคนอื่นด้วยลิ้นของตัวเอง หากวันนี้คุณอยากเปลี่ยนชีวิต ให้เริ่มที่คำแรกที่คุณจะพูดในวันพรุ่งนี้ คำแรกนั้นควรเป็นคำแห่งความปรารถนาดี ไม่ใช่คำพูดที่ซ้ำเติมใคร เพราะเมื่อคุณพูดดี ใจคุณจะดี และเมื่อใจคุณดี ชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างเงียบๆ จนคุณเองยังแปลกใจ มีคนเคยถามว่า ทำไมชีวิตฉันไม่ดีขึ้นเสียทีทั้งที่ก็ไม่เคยฆ่าใคร ไม่เคยขโมยอะไร แต่เมื่อถามลึกลงไปอีกว่า คุณเคยพูดถึงใครในทางที่ไม่จริงไหม คำตอบมักเงียบไปทันที เพราะคนเรานั้นไม่ค่อยนับปากเป็นบาป เราระวังไม่ฆ่า ระวังไม่ลัก แต่เราไม่ค่อยระวังคำพูด แต่ในความจริงแล้ว คำพูดนั้นร้ายแรงพอๆกับการฆ่า เพราะมันสามารถฆ่าความเชื่อมั่นของคนได้ ฆ่าความศรัทธาได้ ฆ่าอนาคตได้ และบางครั้ง ฆ่าชีวิตของใครบางคนได้โดยไม่ต้องลงมือ ถ้าคุณยังคิดว่าการใส่ร้ายใครไม่เป็นไร ลองจินตนาการดูว่า ถ้ามีคนพูดเรื่องโกหกเกี่ยวกับคุณ ในขณะที่คุณไม่มีโอกาสแก้ตัว คุณจะรู้สึกยังไง ทุกคำพูดร้ายที่เราส่งออกไป มันเหมือนธนูที่ปักกลางหัวใจใครบางคน และคนที่ขว้างมันออกไป ต้องรับผิดชอบกับผลของบาดแผลนั้นในทุกภพชาติ อย่าคิดว่าไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ เพราะจิตของเรารู้ และจิตนั้นแหละจะสะสมหลักฐานของกรรมเอาไว้ทั้งหมด ในวันที่กรรมส่งคืนมา คุณอาจไม่ได้ถูกใส่ร้าย แต่คุณอาจ เสียสิ่งที่คุณรักที่สุดโดยไม่มีเหตุผล เพราะมันคือกฎของความสมดุล สิ่งที่คุณเคยทำให้คนอื่นเจ็บ จะกลายมาเป็นบทเรียนให้คุณเจ็บในอีกแบบหนึ่ง ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้ชีวิตดีขึ้น อย่ารอให้ใครมาสอน อย่ารอให้กรรมมาลงโทษ ให้เริ่มจากวันนี้ เริ่มขอโทษตัวเอง ที่เคยพูดไม่ดี และเริ่มอภัยให้คนอื่น ที่เคยพูดไม่ดีกับคุณ เพราะเมื่อคุณให้อภัย คุณได้หยุดกรรมตรงนั้นแล้ว คุณไม่ต้องรอให้มันย้อนกลับมาอีก และเมื่อคุณหยุดนินทา หยุดใส่ร้าย คุณจะเริ่มมีความสุขในใจที่แท้จริง ไม่ต้องหวังให้ใครมาชื่นชม แต่จิตคุณจะสงบและเบาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน คนที่ไม่พูดถึงใครในทางร้าย คือคนที่กำลังปิดทางอบายให้ตัวเอง และคนที่พูดถึงแต่สิ่งดี คือคนที่กำลังสร้างทางสวรรค์ให้ตนเองอย่างแน่นอน ขอให้คุณมีวาจาที่เป็นมงคล มีคำพูดที่เปี่ยมเมตตา และมีเสียงที่ทำให้คนฟังรู้สึกสงบ อย่าให้เสียงของคุณกลายเป็นเงาอาถรรพ์ในชีวิตคนอื่น เพราะวันหนึ่งเงานั้นจะหันกลับมาและตามหลอกหลอนคุณจนวันสุดท้าย ขอให้ทุกคำพูด นำพาความสงบมาให้ผู้อื่น และนำพาบุญกลับมาหาคุณอย่างเต็มเปี่ยม อย่าให้คำพูดเป็นจุดเริ่มของกรรม แต่ให้มันเป็นจุดเริ่มของการปล่อยวาง สุดท้ายนี้ หากคุณเคยใช้คำพูดผิด ให้เริ่มใช้คำพูดแก้กรรม โดยการพูดถึงแต่เรื่องดี พูดให้กำลังใจ พูดด้วยความจริงใจ พูดด้วยเมตตา เพราะวาจาที่ดีคืออาภรณ์ของผู้มีธรรม และเสียงที่เปี่ยมเมตตา คือกระแสแห่งบุญที่ไม่มีวันจางหาย จงเชื่อมั่นในพลังคำพูดของตน จงหยุดทำร้ายใครด้วยเสียงของตัวเอง แล้วคุณจะพบว่า ความสงบ ความเบา ความสุข มันเริ่มขึ้นได้จากคำพูดเพียงหนึ่งคำ และถ้าทุกคนในโลกนี้พูดเพียงคำที่ไม่ทำร้ายใคร โลกทั้งใบจะเงียบสงบอย่างน่าอัศจรรย์ ขอให้เสียงของคุณเป็นเสียงแห่งธรรม ไม่ใช่เสียงของกรรม สาธุ